มาค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่าบอสโจสุดภูมิใจนะคะ หลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ กับนี่ล่ะทางน้องฮักแพงเนาะพี่น้องเนาะ ได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงสำหรับรางวัลระดับประเทศค่ะพี่น้อง ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลนะคะที่ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนนะคะก็เคยนี่ล่ะ สิว่าจั่งใดล่ะนะคะ เป็นการโหวตให้กับอุ๋งอิ๋งดูเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ อุ๋งอิ๋งน้องก็สิมีรายชื่อนะคะ ในการนี่ล่ะแบบเข้าชิงอยู่ทุกครั้งนะคะ สำหรับในเทื่อนี้ค่ะพี่น้อง เป็นครั้งที่ 22 แล้วนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องนะ สำหรับในฝั่งของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ในฝั่งของอุ๋งอิ๋งเฮาก็เห็นมาตลอดนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ตามนะคะ สำหรับน้องนะคะ น้องก็สิมีรายชื่อเข้าชิงอยู่ตลอดนะคะ แล้วทุกกิจกรรมนะคะ น้องสิติดอันดับท็อปๆ อยู่ตลอด อันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิแบบนี่ล่ะ เอิ้นว่าได้เห็นมีรายชื่ออุ๋งอิ๋งอยู่ตลอด แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะพี่น้องว่ากระแสของคุณดีนะคะ กระแสของอุ๋งอิ๋งนั้นดีนะคะ เพิ่นจั่งอยากสิเอารายชื่อของอุ๋งอิ๋งนะคะ ไปเข้าชิงรางวัลนั้นรางวัลนี้ เพิ่นก็มองว่า FC น้องหลายนั่นล่ะนะคะ แล้วนี่แหละค่ะพี่น้อง ล่าสุดนะคะ สำหรับในครั้งนี้ครั้งที่ 22 มีชื่อน้องฮักแพง วรัญญาพรนะคะ เรียกได้ว่าสำหรับผู้บริหารอย่างบอสโจ ยมนินทร์ สิบ่ภูมิใจได้จั่งใดนะคะ ลูกทีมของเจ้าของค่ะพี่น้อง เทิงวง 1 เทิงวง 2 เนาะพี่น้องเนาะ วง 1 ก็คืออุ๋งอิ๋ง วง 2 ก็คือฮักแพง ถูกเสนอรายชื่อเข้าชิงนะคะ สำหรับนี่ละ คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 22 ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลระดับประเทศเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนมองว่าผู้ใดก็ตามที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ ทุกคนล้วนแต่มองว่าเป็นรางวัลทรงเกียรตินะคะ สำหรับปีที่ผ่านมานะคะ บ่แน่ใจ แอดมินก็ลืมแล้วค่ะพี่น้องว่าใครคือคนได้ สำหรับสาขาของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง สาขานี่ก็สิมีหลายสาขานะคะพี่น้องนะคะ อาจจะมีลูกทุ่งชายยอดนิยม นักแสดงหญิงยอดนิยม ประมาณนี้นะคะ ก็สิมีหลากหลายสาขานะคะ แต่เหมือนอุ๋งอิ๋ง น้องจะอยู่ในสาขาหมอลำยอดนิยมประมาณนี้ ในปีนี้เด้นะคะ ในปีนี้ แล้วจากที่แอดมินได้เบิ่งรายชื่อค่ะพี่น้อง บอกเลยนะคะว่ามีแต่ระดับแบบตัวเต็งตัวท็อปทั้งนั้นที่ได้ถูกเสนอรายชื่อ เดี๋ยวแอดมินสิบอกคร่าวๆว่ามีผู้ใดแน่ เอาที่จำได้เด้อค่ะพี่น้อง แอน อรดีนะคะ ซอแอนนี่มีอยู่แล้ว คันเว้าถึงเรื่องหมอลำนี่ขาดซอแอนบ่ได้ ในเรื่องของการเอนเตอร์เทนด้านหน้าเวที การร้อง การเต้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเพอร์เฟกต์ในตัวคนคนเดียวนะคะ ผู้ใดอีกแน่ล่ะ บอสบิ๊ก โตเกียวมิวสิก ขาดบ่ได้คือกัน บอสโจก็มีรายชื่ออุ๋งอิ๋งฮักแพง โอ้ วงสาวน้อยนี่มีสามคนพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดในเครือสาวน้อย เรียกได้ว่ากระแสของคุณนี่ไม่ธรรมดานะคะ มีไผอีกแน่ อุ้ย อีกหลายคน บอกเลยนะคะว่า อุ้ย ใหม่พัชรีก็มีเหมือนกัน จากที่แอดมินได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะพี่น้อง ถือได้ว่าเป็นศิลปินนะคะที่ทุกคนต่างคุ้นหน้าคุ้นตาดีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บอสโจนี่ก็คือแบบปลื้มแล้วก็ภูมิใจอย่างมากนะคะที่เอิ้นว่านี่ล่ะแบบลูกทีมของเฮาได้มีรายชื่อแบบถูกเสนอรายชื่อ แล้วก็สำหรับ FC แฟนคลับท่านไหนที่รักใครชื่นชอบใครก็สามารถเสนอรายชื่อเข้าชิงได้เช่นกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ลองเบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ ลองเบิ่งบ่แน่นะคะ ศิลปินที่คุณชื่นชอบอาจจะแบบได้รับรางวัลนี้ก็เป็นไปได้ อยู่ที่ FC แฟนคลับนะคะว่าสิโหวตให้ได้คักส่ำใดวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหลายคนมองว่าใครก็ตามที่ได้รับรางวัลนี้ ถือว่าเป็นรางวัลระดับประเทศ รางวัลทรงคุณค่าอีกรางวัลหนึ่งวันเถาะ ทุกคนต่างแบบดีใจเบิดนั่นแหละค่ะพี่น้องที่ได้รับนะคะ ก็มองว่าแบบ FC แฟนคลับนะคะ เพิ่นตั้งใจดัน เพิ่นตั้งใจโหวตให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอานั่นแหละค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง มาเว้าถึงคุณสมบัตินะคะของแต่ละคนกันนะคะ สำหรับเครือสาวน้อยถูกเสนอรายชื่อตอนนี้นี่สามคนสามท่าน คนแรกนี่ก็สิเป็นบอสโจ ยมนินทร์ คันเว้าถึงทางด้านบอสโจ ยมนินทร์ค่ะพี่น้อง แอดมินก็สินึกถึงในเรื่องของการบริหารจัดการองค์กร ตอนนี้นี่เพิ่นขึ้นชื่อว่าเป็นผู้บริหารนะคะของทั้งสองวงสองคณะ ก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ คันเว้าส่ำนี้นี่หลายคนก็ยังอึ้งแล้วนะคะว่า โอ้ เฮ็ดได้จั่งใด คนคนเดียวบริหารจัดการสองวงสองคณะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการร้องเพลง การเอนเตอร์เทนด้านหน้าเวที บ่ต้องเว้าฮอดเว้าถึงค่ะพี่น้อง สำหรับบุคคลนี้เฮ็ดได้ดีนะคะ เฮ็ดได้ดี เล่นแบบคักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เอนเตอร์เทนก็เก่งนะคะ นี่แหละก็คือในเรื่องของการร้องเพลงนี่หลายคนก็ยอมรับลาวอยู่แล้ววันเถาะสำหรับบอสโจเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ นี่ล่ะ เพิ่นก็มี FC แฟนคลับหลายเด้ แล้วก็ถูกเสนอรายชื่อเข้าชิงสำหรับรางวัลระดับประเทศ แล้วก็มาเบิ่งกันค่ะพี่น้องในฝั่งของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คันเว้าถึงอุ๋งอิ๋งเนี่ย หมู่เจ้านึกถึงหยัง แอดมินนึกถึงศิลปินที่เป็นเพชรเม็ดงามระดับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ส่ำนั้นเลยค่ะพี่น้องนะคะ คันขึ้นชื่อว่าเป็นเพชร แน่นอนค่ะว่าในเรื่องของการร้อง การเล่น การเต้น การเอนเตอร์เทน ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็คือแบบเป็นจุดโฟกัส เป็นจุดเด่น เป็นเพชรวันเถาะ คันขึ้นชื่อว่าเพชรนี่ก็คือ หมายถึงว่า สิว่าจั่งใด ถือว่าเป็นตัวหลักนะคะ ถือว่าเป็นตัวหลักในวงเนาะพี่น้องเนาะ แล้ว FC แฟนคลับของน้องก็เยอะ คันเว้าถึงอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง อุ้ย น้องถูกเสนอรายชื่อนี่หลายกิจกรรมมาแล้ว กิจกรรมอิหยังก็ตามที่เกี่ยวกับการโหวตศิลปินที่คุณรัก ศิลปินที่คุณชื่นชอบ อิหยังก็ตามที่มีชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับพร้อมที่จะเข้าไปสนับสนุน พร้อมที่สิเข้าไปกดไลค์ พร้อมที่สิเข้าไปโหวตให้อยู่ตลอด ให้ทุกครั้งเนาะพี่น้องเนาะ แอดมินก็มองว่า สุดยอดจริงๆนะคะ สำหรับน้องนะคะ แล้วนี่ล่ะ อุ๋งอิ๋งก็คือเฮาก็เห็นผลงานแบบประจักษ์อยู่แล้วล่ะ น้องมีชื่อ รายชื่อถูกเสนอ ก็บ่แปลกใจนะคะ บ่แปลกใจ แล้วก็ผู้ที่สามก็คือน้องฮักแพง เป็นจั่งใดแหน่หมู่เจ้าว่า สำหรับปีนี้เนี่ย เหมือนสิเป็นปีแรกเลยล่ะที่น้องฮักแพงถูกเสนอรายชื่อนะคะ เข้าชิงนะคะ สำหรับรางวัลนี้ เพราะว่าน้องก็เพิ่งสิเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ แล้วนี่ล่ะน้องในปีนี้ในครั้งที่ 22 น้องก็ถูกเสนอรายชื่อ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาสำหรับเด็กน้อยคนนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่แอดมินตอนนี้ก็คือจับตาอยู่คือกันค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของการร้อง การเต้น การเอนเตอร์เทน เด็กน้อยคนนี้นี่เป็นเด็กน้อยที่แบบขยันแฮงค่ะพี่น้อง จากที่แอดมินได้เบิ่งได้ติดตามก็คือ ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ พยายามเก็บ พยายามแบบค่อยๆอดออม ขยันนะคะ คันว่าถึงนกก็คือหมายถึงนกที่ไม่หยุดบินนะคะ นกที่แบบบินอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเจ้าของสิปีกหักไปข้างหนึ่ง แต่อีกข้างหนึ่งก็ยังบินได้ต่อจั่งซี้แหมคะพี่น้อง อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ กะนี่ล่ะ FC น้องก็หลายคือกันนะคะ น้องก็ถูกเสนอรายชื่อนี่ล่ะ บอสโจสิบ่ภูมิใจได้จั่งใดแม่นบ่สะเนา เนาะพี่น้องเนาะ เอา ก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้นะคะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ว่าคำว่าสวัสดีค่ะ